โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับเอ่อเปสนะครับของเราหรือ efootball นะครับตอนนี้ก็อยู่แผนห้าไอ้สามห้าสองนะเป็นแผนที่บุกมันมากนะ AMF3 ตัวนะเป็นแผนแรได้เลยนะแผนนี้เป็นแผนของเอ่ออิหร่านนะเดี๋ยวผมจะสอนหาหลังท้ายคลิปในการจะมีวิดีโอสอนอยู่นะครับแต่ใครเอ่ออยากเล่นนะแต่ว่าดูผมเล่นก่อนดีกว่านะ บอกเลยว่าแผนนี้บุกมันแต่ว่ากองหลังไม่แน่ใจนะให้เป็นเรื่องของกองหลังแล้วกันสำหรับเกมรับนะครับให้เป็นเรื่องของอนาคตนะเออช่างมันแล้วกันนะครับเราไม่สนใจเกมรับเราเน้นเกมรุกอย่างเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับแผนนี้ไปผมจะเล่นเป็น long ball counter นะมันจะได้กองหลังจะได้ไม่ขึ้นสูงนะครับให้ดูดิเกอร์ดีกว่าวะมันจะได้มันเร็วกว่านะครับตัวนี้มันอืดไปมาเจอห้องสักทีโอ้โหไม่อย่างนานนะหาห้อง เป็นอะไรที่นานมากนะครับการหาห้องเนี่ยเรามาโอ้โหนะมาหอตกจบแล้วมีเอเปลี่ยนไหมเนี่ยมีมูเซล่าแต่ว่าเป็นเอ็มมูเซล่าเป็นครีเอทีฟเนี่ยเราใช้เป็นไม่ใช่เป็นครีเอทีฟเป็น super sub นะเราใช้เนี่ยโอเคเราก็ได้อยู่นะผมเอานี่มาทำไมวะเนี่ยโมราต้าดูทีมตรงข้ามไปสิก็ได้อยู่นะครับได้อยู่มาถึงเขาได้อยู่เราสู้ยังไงวะเนี่ยสู้แผนดิโดนสวนมาน่าจะล่วงนะดูดิมีฮาแลนด์วะเนี่ยโอ้โหจบเลยกานาโชด้วยนะครับมาไม่ไหวก็ต้องไหวครับกดเลยลูกนี้มาฮะครับแผนของเราตอนนี้พูดเรียบร้อยผมมันนานเดี๋ยวขนาดนั้นวะนะผมไม่ได้เปิดกราฟิกสุดๆนะภาพอาจจะไม่สวยมากนะครับแต่กูเจอบุรีรัมย์เอาเรื่องมาครับขอบุกก่อนเอ้ยขอบุกก่อนขอบุกก่อนเฮ้ยมันส่งไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันส่งมั่วเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ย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 มันสูตรเฮ้ยนี่มันอะไรกันเดี๋ยวนะเราเล่นมั่วนะเนี่ยเราแบบกดมั่วๆแล้วมันมันไปมั่วนะครับอ้าวได้ได้ยิงเฉยนะแผนดีนะแผนดีแผนดีครับไปไปลองเล่นแผนนี้ดูมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ยิงเว้ยได้ยิงว่ะสองนาทีมาเฮ้ยแฮร์รี่เคนกดเอ้ยเอาอะแฮร์รี่เคนเอาเอาวิ่งไปไหนวะนะเมาเมาเมาโดนชนแล้วเมาไงเออนี่แหละที่ที่กลัวที่สุดมันบุกมาทีนี้เราเขาเรียกว่าคนตุดลุกเดี๋ยวนะใจเย็นดิใหญ่เขาบุกมาถึงโอ้โหมันจะโยนอย่างเดียวเลยนะมันรู้ว่ากองหลังเราไม่มีนะไปไปซี่สวยด้านหน้าโอ้โหแต่ได้อยู่แต่มันส่งให้ใครวะนะโอ้ยเฮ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 ้ยสวยสวยสวยสามทางมาแล้วไปสิไปสวยมาแล้วเปิดโอ้โหติดเหลียวเปิดเหลียวเปิดว่ะมงโอ้โหมันมันออกมาออกมาโอ้ชิบหายแล้วกองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองหลังคนเหลือสองคนเอ้ยลงมาลงมาลงมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันหลุดได้ยังไงวะโอ้โหนี่แหละฮะส่วนครับทีเดียวหายเลยแผนนี้ไอ้กองหลังผมมันบุกขึ้นไปโคตรสูงอะเมื่อกี้โอ้โหจบเลย อ่าดูเขากดท่าใส่ด้วยนะครับ เนี่ยเซนเตอร์ผมมันบุกขึ้นไปสูงมากนะเมื่อกี้มันมันลงมาไม่ทันนะ โอ้โหจบเลย จบเลยฮะโดนไปหนึ่งเม็ดเลยขัดขัดขึ้นนำสวยๆนะ แล้วมันอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นอีกแล้วโอ้มันส่งไปนู่นอีกแล้ว เฮ้ยได้อยู่ ไป ไปโอ้โหที่หมายอยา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 ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน โอ้ดูส่วนมาบุกมาทีม เขาเรียกว่าชิบหายนะ เอาแล้วมึงส่งไปนี่ทำไมวะเฮ้ยเอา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  มันเออแล้วเนี่ยเฮ้ย มาดิ แล้วมันผมปัดไปทางนู้นนะเมื่อกี้มันปัดไปทางนี้วะ เออจะเอาไป ด้านหน้าเพื่อนว่าง ยกมาลูก นี่มันโอ้โห ทำไมผมมันหลอกไฟวะไม่ได้มัน ทำไมหลอกผมมันคุมแปลกๆแบบนี้วะ เอ้ยใจเย็นเราบุกมันอยู่นะแผนนี้บอกเลยบุกมันจัดอะแต่ว่า อย่าเสียบอลโง่แล้วกันนะเพราะมัน เกมรับนี่ค่อนข้างที่จะโอ้โหลำบากอีกแล้วมาอีกแล้วมันมันมาต่อเนื่องว่ะ นี่ไงเออเอาฟาวสวยไม่เป็นไร ฟาวนอกกรอบนะ แล้วยิงหรือเปล่าวะหรือว่าจะเล่นสั้นโอ้ชิบหายแล้วโดนยิงไกลปะเนี่ย ไล่บอลครับ ไล่บอลเออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออสวยไป โอซิเมน โอซิเมน ตัดเข้ามา ตัดให้ใครวะนะโอ้โหเมสซี่ สวยแล้วอย่าเขาเข้ามาก่อนอย่าเขาเข้ามาในกรอบเขตโทษได้เออสวยคาริโอ ไป เลี้ยวไปฮะ แทงมาลึกๆลูกนี้ โอ้โหนิดเดียวอืม น่าจะแตะนิดหน่อยนะเมื่อกี้ไม่ไม่ได้แต่งนะ เฮ้ยนี่เคนนี่อือ ไม่เอ้ยนิดเดียว เกือบละ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าหม่งเข้าคือสุดจัดนะแผนนี้ บุกมันจริงแน่ประกันเลย แต่ว่าเกมเกมรับนี่ต้อง ต้องเล่นดีโอ้โหแล้วหลุดเลย นี่ไงหายเรียบร้อย แทงเป็นหลุดเนี่ย แผนนี้บอกเลยว่า ต้องจัดนะใครที่แบบ ชอบนะชอบแบบแทงเป็นหลุดอะไรเงี้ยแผนนี้ต้องจัดแล้ว ดูดิแบบวิ่งหาช่องนะมองหน้าเราสุดจัด มาสองหนึ่ง นะไล่บอลเลยจะเอาต่อเราจะเอาต่อเนื่อง อย่าพลาดแล้วกันในหนุ่ม อ่าต่อบอลไปให้อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะอย่าอย่าเสียบอลนะ เพราะเขาไม่เสียบอลเขาจะยิงเราด้วยเนี่ย นี่ไง ออกหางออกข้างเอาเมื่อกี้ เอาแล้วออกหลังด้วยนะเปิดมุมด้วยมา ไปสวย เฮ้ยอย่าอย่า สวนเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงสวย เคลียร์มา หมดเดียวเออไม่หมด ใจหายใจคว่ำนะครับนึกว่าจะไม่หมดซะละ อุ้ยบุกสี่ครั้งเลยนะเขาบุกเราแค่ครั้งเดียวแต่ว่าก็ใช้ได้นะถ้าเล่นของหลังดีมันก็ใช้ได้อุ้ย กองหลังลง แล้วกองหลังผมฟอร์มแบบอืม เยอะได้อยู่ไหม ดูสองครั้งเขาแก้เกมอย่างครับ อืมเขาไม่แก้แล้วนะเปลี่ยนเป็นเนม่าเนม่าเขาใช้อยู่แล้วปะ เขาน่าจะไม่เปลี่ยนเราก็ไม่เปลี่ยนหรอกนะฮะพอแบบเราหมดอะไรเงี้ยค่อยเปลี่ยน อ่าเขาเคลียร์มาแล้ว เฮ้ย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 สู่ลูกเคลียร์ทีเด็ดลูกเคลียร์อย่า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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิเนม่าใจเย็นดิจะแข็งเกินไปละ เอ้ย super save เอ้ยซุปเปอร์ปัดแล้วก็ซุปเปอร์เคลียร์ ได้อยู่ ได้อยู่ เครีเคนโอ้ เชย สวย ไปฮะ ไปสวยงาม โอ้ซิมเฮนไทยไปแล้วลูกนี้เลื่อนหลุดมา คอนเน้นๆนะ เรียบร้อย บอกแล้วครับแผนนี้มันแทงมันหลุดจริงๆนะบอกเลยว่าไปลองเล่นดูนะ มันจัดนะบุกมันจัดนะแต่เกมรับนี่ต้อง เน้นๆหน่อยเฮ้ย ไอ้นี่มันจะเซนเตอร์อีกแล้วเซนเตอร์ผมออกมาอีกแล้ว เคลียร์เลย มาดิมาดิ มาดินี่อืมนี่เดียว เกือบแล้วนะโรดิเกอร์เมื่อกี้ มา นี่ไงเข้าบอลแบบหนักๆสวยก็ขึ้นหลังว่ะ เฮ้ย ได้บอลแล้วไป สวนกลับแบบสายฟ้าแลบ สายฟ้าแลบของเรา ยิงโอ้โหยิงไปไหนวะนะ เสียดายเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้น่าเสียดายมากหลุดเลยครับนะ แผนนี้หลุดดีหลุดดีจัดนะหลุดบ่อยมากนะ แต่ว่าโอกาสยิง ก็เยอะนะแต่ว่ายิงไม่เข้าเองนะ อ่าหนักครับ เดี๋ยว ไอ้ได้โยเป้ ไอ้เอา เฮ้ยเฮ้ยมันหลุด เอ้ยว่ะเราต้องคุมหลังแบบเก่งๆนะ แต่ว่าผมก็ใช้ได้อยู่แหละเอาตรงอ่ะ มันมาว่ะ มันเปิดนี่ไงมองทิ้งไปเมสซี่ เฮ้ยเบลลิงแฮม โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องยิงไกลนะ โอ้เอามันส่งให้นั่นอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอาแล้วโอ้โหวิ่งเลยบอล สวยละ สวยละเออรูดิเกอร์ทำดีแทง ฝาก แทง แทง pinpoint crossing ทำงานอือหือเคนเคนนิดเดียว เฮ้ยมันเล่นสั้น มันเล่นสั้นเล่นสั้น แบบนี้ต้องฉกผมฉกไม่ได้ปะ เฮ้ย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  เฮ้ย สวนใคร แฮร์รี่ นี่ไง โอ้โหไม่โดน อ้าวแบบนี้เดี๋ยว โอ้โหนิดเดียว เออโรดิเกอร์มาทำอะไรวะนะ มันหลอกมันหลอก กองหลังจะหลอกกองหน้าวะ โอ้โหแล้วกาลิโอ เปลี่ยนเลยเมื่อกี้ สวยเดี๋ยวดักบอล อันตรายนะอย่าไปอย่าไปเข้าพวดนะ โดนยิงรู้ตัว มาทุ่มมาเลยฮะ อุ้ยดักไม่ได้เฮ้ยเอามาสิเอานิด เข้าเลยลูกนี้เขาหนักเขาหนักนี่ไง ไป เฮ้ยมันส่งให้ไทยวะนะโอ้โหเฮ้ยน้องเป้ไม่ได้บอล นึกว่าเป้จะเอาเมื่อกี้ จะยิงอยู่แล้ว เอาโอ้โหแล้วเข้าด้วย เดี๋ยวมึงยิงไกลยิงง่ายขนาดนี้เหรอวะ โอ้โกก็เกินไปมันยิงไกลเข้าหลายสองลูกแล้วเนี่ย โดนยิงไกลสองลูกแล้วนะ จบเลย แต่เราต้องเปลี่ยน โอ้โหหมด หมดความหวังแล้วนะตอนนี้เราจะโอ้นะอ๋ออะไรมา โอ้มีตัวเปลี่ยนไหมเนี่ยกองหน้ากองหน้าถ้าเราเปลี่ยนกองหน้าจะไม่มีกองกลางเล่นนะจริงๆโอเปเยอร์มา โอ้จริงไม่มีตัวเอเนม่าหรอ โอ้โหจบเลยไม่มีตัวเล่นเลยนะ วันนี้มาเนี่ยกันเอา มันมี Fighting Spirit หรือเปล่าวะ เป้เก็บไว้ก่อนแล้ว มานี่มานี่มานี่ มาอูกองหลังเราหมดแล้ววะ โอ้เราเปลี่ยนหมดแล้วช่างมันแล้วกัน หมดแล้วฮะมันเป็นเรื่องของกองหลังนะเกมสองเกมรับนะครับเราก็ ช่างมันนะครับเราเล่นเกมบุกให้มันมันดีกว่ามา เปในกองหน้าวะ เปหาเล่นวะ แล้วหลุดว่าไง ยกมาอื้อหือนิดเดียว ยกแบบไกลไปหน่อยนะ อ้าว โอ้โหอีกเนม่าอีกแล้วนะเนม่าเนม่าผมมันตกไงเพราะผมเอาลงมา เออโอ้โหหมดเวลาก็ประมาณนี้สำหรับแผนนี้นะเป็นไงบ้างบุกมันมากนะ แต่ว่าก็มีรั่วบ้างนะแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะถ้าคุมกองหลังเก่งนะเพราะกองหลังมันก็มีทั้งสามตัวนะ อืมอาจจะใช้แบบปีกที่มันเล่นเกมรับได้นะพวกแบบแบ็คที่มันเล่นปีกได้นะก็ มันช่วยเกมรับดีอยู่นะเดี๋ยวมาอยู่ไปเลยโอ้โหซิมเพนกด โอซิมเพนคือสุดจัดนะบอกเลยว่าร่างนี้ผมรีวิวไปแล้ว โอเคคลิปนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ
Life pleasantly already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting with the forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bowl. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, behold, it's shit talk to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know.